เจ๊งแล้วนี่ก็มานั่งดูร้านกูเจ๊งติว่าเฮาสิปล่อยของเจ๊งบ่ได้เด้ต้องเฮ็ดหยังจักอย่างเฮาสิเฮ็ดหยังดีในเมื่อร้านส้มตำมันขายบ่ได้มีเมนูหยังที่เฮาในร้านเฮาเฮ็ดขายได้บ่
จากร้านส้มตำกลายเป็น
หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวออนไลน์เพราะมันสามารถขายให้คนทั้งประเทศได้ขายได้พี่ก้องยี่ห้อแซ่บบักคักค่ะขายเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวแจ่วปลาร้าน้ำยาขนมจีนอบแห้ง
ฮะ อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ดค่ะ
นี่เป็นคนท้วมหรือเป็นคนท้องครับ
เป็นคนท้อง
อ๋อเป็นคนท้องทำมากี่ปี
ปีครึ่ง
สองห้าหกสี่ทุกอย่างลงตัวแล้วขายเดือนละ
เก้าถึงสิบล้าน
เก้าถึงสิบล้านบาท
ความจนน่ะบ่แม่นกรรมพันธุ์คนขยันเท่านั้นที่สิรวยแม่นเฮาเกิดมาจนปันได้ท่านเฮาสู้เฮาขยันเนี่ยเฮาบ่มีทางจนค่ะพี่น้องเกิดมาจนอย่าย่านค่ะย่านตอนตายแล้วจนผุนสิบ่มีเงินเฮ็ดศพ